สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องดาวทะเลค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นไหมเอ่ยว่าข้างหน้าของครูอุ้มมีอะไรเอ่ย ข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่ากว่าที่เราจะมีข้าวมารับประทานนะคะ ข้าวจะต้องผ่านกระบวนการเติบโตอย่างไร เด็กๆ สงสัยไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆ สงสัยและอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การเจริญเติบโตของข้าวนะคะ ครูอุ้มมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานมีชื่อว่า ข้าวหอมของมะลิ เรื่องโดยทิพวรรณแสวงศรี ภาพ รันจิ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันค่ะ
มะลิทานข้าวให้หมดสิจ้าลูก หนูกินขนมอิ่มแล้วค่ะแม่ มะลิรู้ไหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นลำบากขนาดไหน มันลำบากยังไงคะแม่
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาหนูไปอยู่กับคุณยายนะลูกมะลิจะได้รู้ว่ามันลำบากยังไง
และบ้านยายอยู่ที่ไหนล่ะคะพ่อ
อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวพรุ่งนี้มะลิก็รู้
สวัสดีค่ะคุณยาย มาไกลๆเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยค่ะ เอ๊ะ คุณยายคะ คุณลุงคุณป้า พี่ฟ้าพี่ฝนทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ลุงกับป้ากำลังเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวอยู่จ้า และหนูไปช่วยพี่ฟ้าพี่ฝนเก็บหญ้าได้ไหมคะ งั้นหนูต้องเอาของไปเก็บก่อนนะลูก ค่ะ ยาย มะลิมาพักก่อนก็ได้นะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยมากเลยค่ะยาย นี่แค่ขั้นตอนการเตรียมดินเท่านั้นนะ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะ อะไรบ้างคะยาย ชาวนาต้องเอาเม็ดข้าวไปหว่าน เรียกว่าการตกกล้า โดยนำข้าวเปลือกไปหว่านในแปลงเพาะกล้า เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เมื่อต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เพาะไว้โตพอเหมาะ ก็จะถอนขึ้นมาและแยกไว้เป็นมัดๆ แล้วนำต้นกล้ามาปักดำจำนวน สามถึงห้า ต้นต่อกอ ให้แต่ละกอห่างเท่าๆกัน และปลูกเรียงไปเป็นแถวในพื้นนา จากนั้นก็คอยดูแลต้นข้าวให้งดงาม คอยถอนหญ้าที่แฝงตัวขึ้นกับต้นข้าว และคอยป้องกันข้าวจากโรคข้าว รวมทั้งแมลงและสัตว์อื่นที่จะกัดกินต้นข้าว เมื่อต้นข้าวออกรวง ต้องรอให้เมล็ดแก่จนกลายเป็นสีทอง ชาวนาจึงเริ่มเก็บเกี่ยว หลังจากนวดข้าวแล้ว ก็จะตากเมล็ดข้าวเปลือกเพื่อลดความชื้น ก่อนนำไปกระเทาะเปลือกออก ที่เรียกว่าการสีข้าว โอ้โห เห็นไหมว่ากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละเมล็ด ชาวนาต้องทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อย พวกเราจึงอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของข้าว ไม่กินข้าวเหลือ เพราะยังมีคนอีกมากมาย ที่อดอยากไม่มีข้าวจะกิน มะลิเองก็ต้องเห็นคุณค่าของข้าวอย่างที่ยายบอกนะลูก ค่ะคุณยาย หนูไม่คิดเลยว่ากว่าจะได้ข้าวมาหุงกิน ต้องผ่านขั้นตอนมากมาย และยากลำบากขนาดนี้ ต่อไปนี้มะลิจะกินข้าวให้หมดจานไม่ให้เหลือเลยค่ะ และพรุ่งนี้มะลิจะช่วยดำนาด้วยนะคะคุณยาย ได้จ้ะลูก
เม็ดที่ได้มามิใช่ง่ายๆหนึ่งเม็ดเลี้ยงกายให้เราสบาย
จับแบบนี้นะมะลิ และปักลงไปแน่นๆ ค่ะ พี่ฟ้า
บุญคุณชาวนา
น่าเสียดายเนาะ พรุ่งนี้มะลิก็กลับบ้านแล้ว ใช่แล้ว พี่คงคิดถึงมะลิแย่เลย ปิดเทอมคราวหน้ามะลิมาอีกนะลูก ค่ะมะลิกลับมาอีกแน่นอน อยู่ที่นี่สนุกมากเลยค่ะ อ้าว ทานข้าวกันได้แล้วลูก กินเยอะๆนะลูก ป้าตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังไปนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ากว่าที่เราจะมีข้าวมารับประทานนั้น ช่างยากลำบากมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูอุ้มพาพี่ต้นกล้านะคะ มาเล่าถึงการเจริญเติบโตของข้าวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปพบกับพี่ต้นกล้ากันเลยค่ะ
ในการปลูกข้าว หลังจากได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว ซึ่งเป็นข้าวเปลือก เรานำข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วนำข้าวเปลือกที่แช่น้ำหนึ่งคืน มาเพาะก็จะเห็นว่าเมล็ดข้าวเริ่มงอก พร้อมที่จะเจริญเติบโต เราก็จะนำข้าวที่งอกมาหว่านลงในแปลงที่เตรียมไว้แล้ว ข้าวก็จะเจริญเติบโตเป็นระยะ นี่เป็นต้นข้าวระยะเวลา ห้า วัน ระยะเวลา สิบ วัน พอต้นข้าวได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ก็จะเป็นต้นกล้า ถ้าเป็นนาดำ ชาวนาจะถอนต้นกล้ามาดำนา ในแปลงที่เตรียมไว้ ใช้ระยะเวลาไปอีกประมาณหนึ่งเดือน ต้นกล้าจะแตกกอเป็นต้นใหญ่ขึ้น จากระยะนี้ไปอีกประมาณหนึ่งเดือน ต้นข้าวจะตั้งท้อง โดยสังเกตจากลักษณะลำต้นที่กลม เป่ง หลังจากข้าวตั้งท้อง ต่อมาอีกประมาณหนึ่งเดือน ต้นข้าวจะออกดอกและออกรวง ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดอกข้าวจะมีการผสมพันธุ์ จากช่วงที่ข้าวออกรวง ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน นาข้าวจะเปลี่ยนเป็นสีทอง ข้าวจะสุก ชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวด้วยแรงคน หรืออาจจะใช้รถเก็บเกี่ยว ในช่วงเวลา สามถึงห้า วันหลังจากนั้น
เมื่อชาวนาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ชาวนาจะนำข้าวที่เกี่ยวนะคะ มาตีข้าวเพื่อให้ข้าวหลุดออกจากรวงค่ะ เราก็จะได้ข้าวเปลือกมานั่นเองค่ะ เอ๊ะ แต่ข้าวเปลือกเรายังไม่สามารถกินได้ใช่ไหมคะ เราจะนำข้าวเปลือกไปตำก่อนค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราจะใช้วิธีการตำข้าวค่ะ เมื่อเราตำข้าวแล้วนะคะ เราจะนำข้าวนะคะ ไปฝัดค่ะ เรียกว่าการฝัดข้าวค่ะ เป็นการแยกเปลือกข้าวออกจากเมล็ดข้าวค่ะ และเราก็จะได้ข้าวสารที่สามารถนำไปหุงรับประทานได้แล้วค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนการเจริญเติบโตของข้าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือก สอง ต้นกล้า สาม ต้นข้าวเต็มวัย สี่ ต้นข้าวตั้งท้อง ห้า ต้นข้าวออกดอกและรวง หก ต้นข้าวรวงสีเหลืองทอง และเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกค่ะ เด็กๆได้รู้แล้วว่ากว่าที่เราจะได้ข้าวมารับประทาน มีความยากลำบากขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆควรจะรับประทานข้าวให้หมดนะคะ อย่ากินทิ้งกินขว้าง สำหรับวันนี้ครูอุ้มขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นคนดีตลอดไป